สวัสดีครับวันนี้ผมช่างฟ้ากุญแจสมุทรสาครครับ วันนี้เรามาทำกุญแจรถ Honda City Turbo นะครับ ตัวปี 2020 นะครับ ตัวนี้ดอกหายหมดนะครับ เราจัดการลงโปรแกรมนะครับลงทะเบียนกุญแจให้ใหม่นะครับ กุญแจเดิมแท้เลยนะครับ กดล็อกรถครับ เดี๋ยวนะ ล็อกรถครับ นะฮะ กดปลดล็อกครับ เทสระบบ smart ครับ ล็อกรถครับ นี่ ดึงอีกทีครับ เปิดได้นะครับ ลงโปรแกรมเรียบร้อยนะครับ เรามาลอง test ระบบสตาร์ทในรถดูครับ เข้าไปนั่งในรถครับกุญแจวางครับ เหยียบเบรก สตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับเนี่ย สตาร์ทติดเรียบร้อยแล้ว สำหรับท่านใดนะครับกุญแจรถหายหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะรถเก๋งครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ติดต่อร้านช่างฟ้ากุญแจสมุทรสาครได้นะครับ 0988270166 นะครับ เราบริการถึงที่นะครับ เนี่ย กุญแจ Honda City ตัวเทอร์โบหายหมดนะครับ จัดการลงโปรแกรมให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ สนใจก็ ทำกุญแจเพิ่มติดตั้งรีโมทนะครับ โทรได้นะครับ 0988270166 นะครับผม ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ